สวัสดีจ้าพี่น้องป้องฝ่ายสุภุสุคนจ้าพอกับพี่แลมมี่น้องอุ้ย ESan Channel เอาคือวางสั้น
<laughs> โตดเนาะโตดเนาะอ่ะ ESan review หรอกกะฮักเด้อ ESan Channel จ้าพบกันกับสองสาวจ้ามื้อนี้
จ้า จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่แลมมี่สิพาพี่พี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งควายงามตามซุ้มต่างๆเด้อพี่น้องเด้อเริ่มต้นมื้อนี้เฮามากันที่เจ้าลำโขงจ้า
จ้า จ้า จากบึงกาฬ
เจ้าลำโขงเป็นแชมป์รุ่นฟันน้ำนมงานการงานเกษตรแฟร์
จ้าจังหวัดนครพนม
จังหวัดนครพนมปีสองห้าหกสี่จ้าพี่น้องนี่เด้อเราเป็นลูกของหยังอุ้ย
ปังแปดริ้วกับแม่สายเพชรอุดรจ้ะ
จ้าเอาไปเบิ่งกันเลยจ้า สวัสดีค่ะจ้านี่ก็จะเป็นเจ้าของแม่นบ่ค่ะ
อ่าขออนุญาต
ค่ะ อ่าเจ้าลำโขงเนี่ยค่ะเราอายุเท่าไหร่ค่ะ
ขออนุญาตครับ ใบเคลื่อนย้ายนะครับ คุณหมอต้องมาแล้วนะครับ
น่าจะร้อยหกสิบห้าอยู่
โอ้ความสูงร้อยหกสิบห้า
คนไหนควายไหนอยากจะทำใบเคลื่อนย้ายกลับเรียน
อ๋อ
อายุอายุได้จักปีแล้วจ้ะนี่
เชิญเลยนะครับ คุณหมอจะอยู่ที่นี่ไม่นาน
สองปีสามเดือน
สองปี
นะครับเพราะฉะนั้นรบกวนพี่น้องที่ทำใบเคลื่อนย้ายนะครับ
อายุสองปีสามเดือนโอ้ สวยมากเลย
ไปที่จุดโต๊ะลงทะเบียนเลยนะ
ครับ
อ่าเจ้าลำโขงเนี่ยให้เปิดผสมบ่ค่ะหรือจังใดค่ะ
ครับพี่น้อง
ตอนนี้ตอนนี้ยังบ่ยังเปิดแต่ยังบ่เปิดปานใดครับ
เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เพิ่นยังอายุหน่อยอยู่
คือผสมเดี๋ยวนี้คือ
อ๋อ
แต่ว่ามีสลีดตั้งแต่ไว้เทื่อนึง
ผสมตัวจริงอยู่
ค่ะ
อ๋อจ้ะยังผสมตัวจริงอยู่แม่นบ่จ้ะ
ผสมตัวจริงก็น่าจะหลังเดือนพฤษภาคมครับ
อื
อ๋อ
มค่ะ
เพราะว่าอยากเดินสายประกวดจังหน่อยก่อนไอวิทไอวิทเดือนเอ่อเดือนพฤษภาวันที่ที่สิบห้าน่าจะ
ค่ะ ค่ะค่ะเจ้าลำโขงนี่มาจากอ่าเมืองเมืองนาคาเป็นบ่ค่ะ
บึงกาฬ ครับครับบึงกาฬ
บึงกาฬเนาะค่ะเนาะโอ้เป็นของฟาร์มหยังค่ะ
ลังกาฟาร์ม
ลังกาฟาร์มเมื่อนี้เอามาจากโตค่ะ
ครับ สามตัว
เมื่อนี้เอามาสามโตตามที่เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับครับ
แนะนำนะคะตัวที่สองชื่อหยังค่ะ
ตัวที่สองคือไข่ไร่ครับ
นางไสไลเตี่ยโอ้เป็นเป็นสาวติค่ะ
เป็นลูกของตัวใดจ้ะ
ชาว ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก้าเจริญ
ก้าวเจริญแม่ได้อค่ะบัดนี้
แม่เพิ่นใส่ใบยกครับ
สายใบหยกอ๋อจ้ะอันนี้จะมาประกวดรุ่นใดคะเนี่ย
รุ่นฟันน้ำนมครับ
อ๋อค่ะ
ทั่วไป
ค่ะแล้วแล้วอีกอีกตัวที่สามเนี่ยค่ะ
อีกตัวนึงเจ้าช้างนาคาครับ
อ๋อชื่อช้างนาคาโอ้พาไปเบิ่งใกล้ๆนี่เป็นหยังค่ะคืองามแต่ค่ะสวยสวยค่ะพี่น้องนี่จ้ะงามงามจ้ะเจ้าช้างนาคานี่แล้วสูงเท่าไหร่ค่ะ
ครับผม ประมาณร้อยหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าอยู่
ค่ะ
ผมก็บ่ค่อยได้วัด
จ้ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
มือมือนี่สิเอามาเข้าประกวดแม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
ประกวดในฟันแท้สองคู่ครับ
ฟันแท้สองคู่
อ๋อประกวดฟันแท้สองคู่จ้ะ
แต่แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นเคยได้รางวัลหลายรางวัล
อืม
ดีค่ะ เพิ่นได้รางวัลอย่างเนี้ยค่ะ
รางวัลอะไรเลาะเอ่อเคยได้รองชนะเลิศอยู่สุรินทร์เมื่อกี้เนี่ยครับ
อ๋ออยู่สุรินทร์ก็ไปเจ้ะค่ะเมื่อกี้เนี่ยอ๋อจ้ะอันนี้ก็ถือว่าเรา
ตัวใหญ่อ่างจ้า
เราโตใหญ่เนาะค่ะเนาะอ่างอ่างใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่อ่างลำตัวยาวจ้าแข้งขาใหญ่ดีจ้า
จ้ะ จ้ะ
หน้าเขารูปหล่อจ้า
จ้ะ
หล่อหลายกระบาลเปิดดีจ้ากว้าง
จ้ะ
หน้าผากนูนดีจ้า
จ้ะ
ดังโด่งได้รูปจ้าสวยงามมาก
จ้ะ
ส่วนหลังกะหลังตรงดีได้อจ้าพี่น้อง
จ้ะ
หลังตรงจ้าหลังตรงแล้วก็เป็นเป็นส่วนเบาทรงโค้งลงไปแบบ
จ้ะ
งามเลยคือจังเขาเอาเอาน้ำมาวาดเอาล่ะพี่แหลม
แม่นสวยจ้ะตัวนี้สวย
เพราะว่าช่วงท้ายเราเนี่ยช่วงท้ายเราเราเต็มดีแล้วก็บ่แม่นว่า
ลำตัวเต็มกล้องมากเลย พาพาไปเบิ่งนะจ๊ะพาไปเบิ่งช่องไทยนะ จ้ะ
นี่ช่วงท้ายเราเต็มดีค่ะจ้ะ
จ้ะ
พัฒนาควายไทยนะครับ
ก้นเด้
สร้าง
ก้นเด้
ก้นงามจากกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลย
กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยเนาะขาโอ้แข้งขาสวยมากเลยโอ้โหเพศสวยมากเลยจ้ะ
แล้วตัวนี้อ้ายมีน้ำเชื่ออยู่แม่นบ่จ้ะ
มีอยู่ครับ
น้ำเชื่อขายรถจังไดจ้ะ
ไอ้ชุดละสามพันสิบสองหลอดครับ
อ๋อชุดละสามพันได้สิบสองหลอด
อ๋อจ้ะ
จังจังไอ้เจ้าอันสร้างนาคาเฮานี่ได้ผสมโตป่ะจ้ะทับจริงบ่
สมโตครับ
ทับจริงนี่คือทับจังไดจ้ะ
สามพันห้าร้อยบาท
สามพันห้าร้อยบาท
อืมก้อนทับนี่ต้องตรวจเลือดตรวจอย่างก่อนบ่ค่ะ หรือว่าผสมเลย
บ้านๆเอาเลยต่อเลย
เอาแบบบ้านๆ
อ๋อนำเลยติค่ะ
ว่าจะมั่นใจว่าบ่ให้เห็น
โอ้
ว่าจะมั่นใจเบิ่งดีๆว่า แต่ว่าบ่
จ้ะ
จ้ะคือเฮาเฮาใส่เทคนิคตามพื้นบ้านเฮา
ครับ
อื
จ้ะ
มจ้ะ
เทคนิคแบบ
ส่วนมากน้ำน้ำน้ำบ้านเขานี่เพิ่นมาผสมเพิ่นเขาไปแก่มาหรือจังใดค่ะ
บ่ครับพี่จะเพิ่นมาเอง
มีแต่เพิ่นมาเองมันบ่ค่ะอ๋อจ้ะสวยมากเลยอ่าจ้ะอ่า
เป็นเป็นหุ่นที่เกษตรต้องเกษตรกรเขาต้องการคักจ้ะ
จ้ะสวยมากบิ๊กมาก
เลย
พี่น้องเบิ่งขาขาหน้า
คือเราได้เนื้อมาคักจ้ะ
ใหญ่ จ้ะ เจ้าเนื้อดีเนาะ
เอาเนี่ย
จ้ะ
ผมก็บ่แพงหรอกครับ
จ้ะจ้ะ
คือรับประกัน
จ้ะ
รับประกันสามเทือจ้ะ
ฝากฝากเบอร์โทรพี่น้องเขาไว้หน่อยค่ะ ว่าถ้าอยากได้อันน้ำเชื่อศูนย์หยังก็ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ครับเก้าสองแปด
เก้าสองแปด
เจ็ดสามห้าสอง
เจ็ดเจ็ดสามห้าสองค่ะ ลังกาฟาร์มควายงามเมืองนาคาก็คืออยู่จังหวัดบึงกาฬอ๋อจ้ะพี่น้อง
ไว้ที่ไหนจ้ะ
ตั้มครับตั้ม
ตั้ม
อ๋อ คุณตั้มจ้ะโอเคอ่ะขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ค่ะเอาน้องอุ้ยวันนี้เขาก็สิไปเบิ้งอีกอันที่สองทางไหนอุ้ยไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวเข้าไปเล่นอยู่ทางพู
เล่นทางพุ่นก่อนเนาะ
ว่าทางนี้เพิ่นกำลังยากในการแต่งตัวอยู่
จ้ะ เบิ่งตัวนี้บ่เบิ่งเจ้าเข่งไหมดูเจ้าเข่งไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาขอชมเจ้าเข่งค่ะ ตัวนี้บ่ค่ะ อันนี้ซื้อเจ้าเข่งบ่คะอ๋อ เจ้าเข่งนี่เป็นลูกของ
กระทิงผู้ครับ
กระทิงผู้แล้วก็แม่บุญรวยเนาะจ้ะเจ้าเข่งนี่เอามาประกวดหรือจังไดคะเนี่ย
เอามาประกวดครับ
รุ่นรุ่นใดค่ะ
พันแทนหนึ่งคู่ครับ
รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่เนาะจ้ะเป็นควายตัวผู้ เป็นควายเพศผู้เนาะจ้ะเนาะอายุเท่าไหร่แล้วค่ะ
สองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือน มาจากฟาร์มไหนคะเนี่ย
นุ่นไว้ค่อยงามฟาร์ม
โนนหวายควายงาม โนนหวายควายงามฟาร์มโอ้จ้ะพี่น้องอ่ะน้องอุ้ยถามเราดูว่าเรามีน้ำเชื่อบ่
ร้อยหกสิบห้าผลต้นนี่เลย
แมนจ้ะ
เดี๋ยวนี้มีน้ำเชื่อป่ะจ้ะตัวนี้
มีมีเหรอครับ
มีแล้วเนาะ
อืมจ้ะ
น้ำเชื่อนี่ขายจังไรจ้ะ
ขายชุดละสามร้อยครับชุดละสามพันสิบสองหลอดครับ
อ๋อ ชุดละสามพัน
ก็
คือสิบสองหลอดจ้า
จ้ะ อืมจ้ะ น้องอุ้ยพาเบิ่งรอบตัวเนี่ยจ้ะ จ้ะพี่น้องน้องอุ้ยพาเบิ่งรอบตัวเนาะหน้าเป็นไงอุ้ยหน้าสวยบ่
หน้าสวยจ้าหน้าสวยกระบาลง่ายเปิด
หน้าสวย จ้ะ
เขาเอิ้นว่าอหย่างคล้ายๆหัวหมงท้องมาจ้ะพี่น้องหัวเพิ่นนู้นดี
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ลำคอใหญ่โอบอกพร้าวกว้าง
จ้ะ จ้ะ
จ้ะโอบอกพร้าวกว้าง
ขาได้ปะเนี่ย
ขาดีจ้าเป็นขาที่ว่าใหญ่สันใหญ่ดี
จ้ะ จ้ะ จ้ะเล็บเด้
เล็บสวยมากมากมาก
จ้ะมาเบิ่งช่วงทั้งข้างเราจ้ะบัดนี้พี่น้อง โอ้ช่วงข้างสวยหลังตรงหลังตรงสวยเนาะจ้ะ
หลังตรงคักจ้ะ หลัง ถ่ายเพิ่นยิงงามจ้ะพี่แลน
จ้ะ <laughs> ถ่ายสวยสวยพี่น้อง
ถ่ายสวยค่ะ
จ้ะถ่ายสวยมากเลยขออนุญาตนะคะ
ถ่ายสวย
ถ่ายสวย
เอาขยับ เออนี่จ้ะพี่น้องนี่คือถ่ายควายที่สวยจ้ะสิได้
เออ จ้ะ
รูปโค้งลงมาอย่างงามเลยจ้ะ
จ้ะ ผู้หางก็สวยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
หางลามลากดินเลย
จ้ะ เอา
ของเสียกฟ้า
ถามแล้วเนี่ยว่าถ้าหากว่าพี่น้องเขาอยากได้น้ำเชื่อจังเสียเขามีเรามีเบอร์ฝากพี่น้องเขาไว้บ่จ้ะ
ถ้าพี่น้องเขาอยากได้น้ำเชื่อ เจ้าเข่งจ้ะมีน้ำมีน้ำเชื่อเรามีเบอร์โทรฝากพี่ฝากน้องเขาบอก
ตีครับ
เบอร์โทรเบอร์ใดจ้ะอ๋อ
ค่ะเบอร์ใดค่ะ อ๋อเบอร์โทรยังอุ้ย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
ห้าแปดสามสี่
ห้าแปดสามสี่เสียนบเนาะค่ะ
จ้าเสียนบจ้ะ
ค่ะ
มื่อนี้ก็มาอยู่
<laughs> โอ้มื่อนี้ก็เอามาอยู่ติค่ะอ๋อ
น้ำเชื่อเก่ามาขาย
อ๋อมื้อนี้ก็เอาน้ำเชื่อมาพร้อม
มื่อนี้ ค่ะอันอันเสียนบนี่แม่นผู้ใดค่ะผู้นี้บ่
บ่ครับ
โอ้
บ่ทันมาอยู่ครับ
ติโอ้ติ
เพิ่น
เดี๋ยว
<laughs> คือ
มา
คนรูปคือกัน
คือกันเถอะ คือคือกันเถอะจ้ะเอามื่อนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะโชคหมานค่ะค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะน้องชื่อหยังค่ะ น้องควาย
ห้องยโสครับ
น้องควายชื่ออะไรนะคะ
ห้องยโสครับ
อะไรนะอุ้ย
ห้องยโส
ท้องยโส
ของยะโส
โอ้ แล้วอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าปีครับ
ห้าปี
มื้อนี้เอามาประกวดควายแคบบ่จ้า
แม่น
อุ้ยมื้อนี้เขาคือมีแต่
รุ่นรุ่นไหนคะ รุ่น
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้อ๋อ
ฟันแท้แล้วอายุจักปีแล้วบุจ้าเนี่ย
ห้าปีครับ
หา
ห้าปีจ้ะแล้วเป็นลูกของหยังคะเนี่ยรู้จักปะคะ
ก็ซื้อมาให้กันครับ
ซื้อมา <laughs> อันแล้วอยู่ฟาร์มใดก่อนคะเนี่ย
วอเจริญยนต์ฟาร์มครับ
อ๋อตามตามเสื้อนี้นะคะ
ครับ
อ๋ออเจริญยนต์ฟาร์มจ้ะพี่น้อง น้องกำลังน้องกำลังมัมมัมจ้ะ น้องกำลังมัมมัม อันแล้วสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบโอ้ยพี่น้องอุ้ยมาเบิ่งทั้งนี้ สวยน่ารักมากเลย
ที่ได้ครับ
ตีค่ะอุ้ยขี้มาอุ้ย
โอ้ย น้ำหนักโอ้ยกับน้ำหนักไว้มันสูสีกันนะนี่
จ้ะ <laughs> อุ้ย อุ้ยกล้าบ่
บัวเพิ่นทาน้ำมันแล้ว
<laughs> ทาน้ำมันแล้วเดี๋ยวน้ำมันเปียกกางเกงน้องอุ้ยจ้ะพี่น้องจ๋าล้ำช่วงล้ำตัวกันยาวดีๆน้องอุ้ยเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งห่างห่างแล้ว
นี่แหละจ้ะลักษณะควายแคระที่คือลักษณะที่เพื่อนต้องการจ้ะลำตัวใหญ่ยาวแต่ขาสั้น
อืม จ้ะ
จ้ะ
นี่ละลำตัวใหญ่ยาวขาสั้นจ้ะ
อันนี้แคะแท้ จ้ะแคะแท้อันนี้
จ้ะ
เดี๋ยวให้น้องกินอิ่มๆแล้วเราก็ไปชมในสนาม
จ้ะ <laughs> แมนค่ะ
ใครว่ามูมูลาดุลายมูลาขี่ได้เด้อ
พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เห็นอยู่เห็นในเฟซอยู่เมื่อคืนว่าสิพ้อกัน
มาชมควายมูล่าสวยๆอ๋อตื่นตื่นเฮาวะ
ตื่นตื่นหมวกแดงพี่แหลมมาละ
ตื่นเฮาวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาตั้งข้างมาตั้งข้างพี่น้องจ๋าพี่แล้วมีสิภาพมาเบิ่งควายมูล่ามาดูควายมูล่าสวยมากๆเลยจ้ะตัวนี้ตัวใหญ่น้องอุ้ยเนาะโอ้โหป้า
อาดใหญ่ๆจ้ะ
ที่ทองพี่น้องจ๋า
โหไฟเสือกเลยดิเนี่ยพี่แหลม
ปล่อยเชือกเลยสวยมากๆ
ใครว่าดุร้ายไม่ดุนะน่ารักด้วยเนี่ยโห
โอ้โหเบิ่ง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 จ้ะพี่น้อง
สุดยอดแต่แต่ถ้าเพิ่นบ่ทาน้ำมันอุ้ยจะขึ้นอยู่
เหรออุ้ยคือว่าขึ้นรถ
โอ้มันเพิ่นทาน้ำมันแล้วกางเกงเปื้อนพี่แหลมมันซักออกยาก
จ้ะ <laughs> จ้ะ
โอ้ยอมรับความเป็นจริงได้ว่าเจ้าของยาน
อุ้ยพี่อยากรู้จักซื้อแล้วซื้อควายนี่ไหมจ้ะเดี๋ยวให้ให้ให้น้องเพิ่นถ่ายนั่นก่อนเอ้าไม่มีเจ้าของเหรอคะ
เจ้าของเพิ่นไปใส่จ้า
เจ้าของเพิ่นผู้ใดคะโอติ
โอ้ บ้านอ้ายก็บ่แนะนำตัวแน่เนาะผมเป็นเจ้าของเด้อก็บ่ว่า
นี่ไงเนี่ยป้ายธนพัฒน์ฟาร์ม
อ๋อ
ได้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 แชมป์พระราชทานสกลนคร
มามามาจาก อ๋ออันนี้มาจากไหนคะ
มาจากโคราชครับ
มาจากโคราชอ๋อชื่อชื่อฟาร์มอะไรคะ
โคราช
ธนพัฒน์ฟาร์ม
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 ตัวนี้เป็นควายโมล่าใช่ไหมคะ
สายต่าง
สายอะไรนะคะ
สายต่างได้แชมป์ลูกผสมของสกลนครมา
อ๋อ
พระราชทาน
ค่ะตัวนี้น้องเขาสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยประมาณร้อยหกสิบห้า
ประมาณร้อยหกสิบห้านะคะ
ร้อยหกสิบสี่หกสิบห้า
เป็นเป็นจับบ่จ้าจับจาระบัดนั่นบ่
ค่ะ จัฟฟาราบัตไหม
แม่นบ่เป็นเป็น
ต้องต้องถามน้องเขาใช่ไหม
งงงงกันไอ้เอ็มอะไรวะ
แล้ว อ่าอ่าขอโทษค่ะพี่ขอถามหน่อยค่ะว่าอ่าน้องควายเนี่ยเป็นเป็นสายจับไหมคะจัฟฟาราบัตไหม
ครับสายจับครับ
อ๋อผสม
นำเข้าครับ
อ๋อ ค่ะ
นำเข้าแต่
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นจับจาระบัดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ค่ะหรือผสมมาแล้ว
ครับร้อยครับร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อเอาเจ้าอีสานก็ได้ติค่ะ
ครับ
เตี๋ <laughs> ติโอจ้ะ
ผมคนโคราช
ได้ค่ะ
จ้ะตัวนี้เชื่องดีเนาะค่ะเนาะ
ครับเชื่องครับ
ตัวนี้จะเข้าประกวดบ่ค่ะ
ตัวนี้ไอเขาเขาไปประกวดงานสกลแชมป์ชาติครับตัวนี้ได้รางวัลแชมป์ชาติแต่ว่าไอ้วันที่หนึ่งเดือนเดือนหน้าครับไปประกวดกาฬสินธุ์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับตัวนี้ก็ลงเหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วแล้วที่นี่
ค่ะ
ไอการผสมเนี่ยจ้าเปิดแบบใด
ตัวนี้ผมไอ้น้ำเชื้อครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้คือ
ค่ะ
ชุดละสามพันห้าครับ
ชุดละสามพันห้าสิบสองหลอด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับสิบสองหลอด
ค่ะ วน วนให้ดูหน่อยค่ะพี่
อ่าเอยพี่เพชรวนวนหน่อยหน่อยวนหน่อยหน่อย
พี่จุงวนให้ดูหน่อยค่ะ
ใครว่าจับดุร้ายไหมนะ น่ารักออกอ๋อ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ขึ้นได้เลยครับตัวเนี้ย
<laughs> นี่หน้าสวยค่ะ
<laughs>
หน้าสวย
โบโบครับ
โอ้
เจ้าโบโบ
ชื่อเจ้าโบโบ
เออเออเออ
เป็นขวัญใจของเกษตรกรอีกตัวหนึ่งเด้แน่
จ้ะ
ครับ โอ้น้ำเชื้อตอนนี้มันรีบไม่ทันเลยครับ
โอ
เหรอคะ
ค้รับ
น้ำเชื้อนี่เปิดราคาอยู่เท่าไหร่คะ
สามพันห้า
สามพันห้า
สามพันห้าอ๋อ
สิบสองหลอดครับ
สิบสองหลอดสามพันห้า
สองหลอด
พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเอิกแล้ว โอ้โหเอิกสวยมากๆ
น้ำเชื่อเก่ามา
เอิกสวยขาใหญ่
วันนี้ก็มานะครับ
มื่อนี้มื่อนี้อ้ายเพิ่นก็เอามาคือกันจ้า
อ๋อ วันนี้มีน้ำเชื้อมาด้วย
ครับ
ถ้างั้นฝากเบอร์โทรไว้หน่อยค่ะ
ใช่ครับ
เอาเอายืนข้างหน้าก็ได้ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องถ้าอยากได้น้ำเชื้อ เอ่อ ควายสวยๆของ เอ่อ เจ้าฟลบัตเนาะ น้องอุ้ยเนาะจ้ะ
แมนจ้ะ
วรัตน์ฟาร์ม
ก็สามารถโทรหาเสียแล้วได้จ้ะ เบอร์ยังค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
แปดศูนย์หนึ่งสาม
แปดศูนย์หนึ่งสาม
เอ็มครับ
ค่ะ
โอ้ยสงสัยสะออนหมวกแดง
อ๋อ ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อ YouTube อะไรครับ
ช่อง ESan review ค่ะ
นะครับ
ESan รีวิว
ESan รีวิวกับฮักเด้ออีสาน Channel จ้ะมาสอง
อ๋อฮักเลยอีสาน
จ้ะ
Channel
กับ ESanรีวิวจ้ะ
จ้ะกับ ESanรีวิวค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องจ๋า มาเห็นควายแคะ ที่เป็นตาฮักตาอุ้ย
รักอุ้มอ๋อ
รักอุ้มออมแม่น้องอุ้ย สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะลูก
ถ้าตอบได้คงตอบ
<laughs> พี่คะ ควายแคะนี่ของใคร อ๋อ ของ ของ ของฟาร์ม ของฟาร์มมันพี่ใช่ไหมคะ อ๋อ
ครับครับพี่ชายครับ
จ้ะ อันน้องชื่อหยังค่ะ
ชื่ออหย่างเนาะ
ชื่ออะไรคะ
เพิ่นบอกมาเกต
เอาเตะ
เพิ่นฝากผม
เป็นหยังแต่ว่าแต่ว่าอายุเพิ่นคือสิบ่ทันได้หลายเนาะ
<laughs> โอ้เพิ่นฝากไว้ จ้ะ
อายุเพิ่น น่าจะ เพิ่นบอกประมาณสี่ปีแล้วครับ
อ๋อ ประมาณสี่ปี อันนี้เอามาประกวดป่ะคะ
ครับก็เอามาโชว์นำเพิ่น
อ๋อ
เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นไปนั่น ไอ้อหย่างเนาะชื่อไอ้เจ้าไอ้เจ้าขุนไหนครับ
จ้ะ โอ้ย น่ารักมากเลย <laughs>
ตาฮักแท้
ตาฮักมากเลย นี่ขาก็สวยนี่ ใส่อันนี้ด้วย ใส่กำเอียงก็ ใส่ใส่ท้องด้วย <laughs> เออ
บินบักบิเอ้ยบ่แม่นเขาเอิ้นบักอิหยังวะ
จ้ะ จ้ะ เอ๊ยยังตาฮักเถอะ
พูน ชอบ
จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พี่ละมีกับน้องอุ้ยก็มาพ่อ
ย่างไปนี่ดีกว่า
มาพ่ออันไทบ้านเดียวกัน
ย่างไป ย่างไป ย่างไปทางพี่
อ่าไปไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเบิ่งชมควายนะคะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่
อันพ่อควายตัวนี้มาจากขอนแก่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
จ้ะมาจากฟาร์มใดพ่อ
อ่าไออุ่นฟาร์มนะจ้ะ
อ๋อสอสมัยฟาร์มนี่เตี๋ย อะไรนะคะ
เราซื้อจากฟาร์มเขาเราให้ให้ไปให้เครดิตเขา
อ๋อ
ไปสังกัดที่ไออุ่นฟาร์มค่ะ
อ๋อ อันเอาไปอยู่ไสคะแม่
ไออุ่นฟาร์มค่ะ
ไออุ่นฟาร์มอยู่จังหวัดใดค่ะ
ขอนแก่นคือกันจ้ะ
ขอนแก่นอยู่อำเภอใดแม่
จ้ะ
อำเภอใดจ้ะ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจ้ะ ตัวนี้จะเอาเข้าประกวดบ่ค่ะ อันรุ่นรุ่นใดค่ะ
อันนี้เจ้าของสอสมัยฟาร์มจ้ะ
อ๋อ <laughs> กำลังงงๆ
นี่จะโตงามๆ
จ้ะ อันนี้เป็นควายของแม่แม่นบ่
แมนจ้า
อ๋อ แม่ซื้อเพิ่นมา
ซื้อแมนซื้อจาก
ซื้อมื้อใดแม่
ซื้อจากสอสมัยฟาร์มแม่ซื้อได้หลายเดือนแล้ว
ซื้อ อ๋อ ซื้อจากสอสมัยฟาร์มจ้ะ
ซื้อจากสอสมัยฟาร์มก็เลยเฮ็ดป้ายขึ้นให้เพิ่นนำ
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของป้ายนี้
เป็นที่มาของ
จ้ะ อันนี้เป็นสาวขอนแก่นแม่นบ่แม่
ค่ะสาวขอนแก่น
อ๋อ เราเป็นสาวขอนแก่นเราก็เลยมีสินมีสินไหมนี่ล่ะ ของอีแม่นี่ล่ะเราเลยพาดไว้ซั่นว่าพี่ละมีเห็นเอ้าคืองามคือบ่คือหมู่ โอ้ <laughs> เห็น เห็นงามคือบ่คือหมู่คือหยังเขามาเบิ่งจ้ะ นี่ล่ะ
เพิ่นเป็นลูกเจ้าสั้นจ้ะ
ลูกเจ้าซันเนาะค่ะแม่
เจ้าสั้น
จักปีจักเดือนเนาะแม่
สาม
ปีสามเดือนติแม่
ยี่ยี่สิบสาม
โอ้ยี่สิบสามเดือน
ยาฟรีครับอยู่ที่ไหนคือย่าหมอ
จ้ะพี่น้องอายุยี่สิบสามเดือนจ้ะ
หมอที่อายุเจ็ดสิบไปเอาคุณแม่ไปดู
นี่ล่ะ
นะ
จ้ะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งเชิญนะฮะหมอท่านนี้
จ้ะ สวยอยู่ค่ะ
อันนี้คือเพื่อนผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลย
มีแก่บ้านควายแคระด้วยนะคะ
ค่ะ
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ลองมาสืบดูนะพี่หมอ
คุณแม่คะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนามการหมายเลขเจ็ด
พี่น้องจ๋าในระหว่างที่เฮานั่งอยู่ซุ้มเสี่ยเพชรเนาะจ้ะเนาะ
หมายเลขเจ็ดมะลิค่ะเป็นลูกของกล้วยหนองบัวค่ะจากเพชรบูรณ์
เฮาก็เห็นควายน้อยแค่อ๋อก็เป็นตาฮักแท้พี่แลมมี่อยากไปถามจากบาทก่อนนะ
จากเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
หมายเลขสิบสาม
เอา
สิบสามนางฟ้าค่ะ เป็นลูกแก้วฟ้าจากอุดรธานีค่ะ
เป็นตาฮักแท้ สวัสดีค่ะ
อุดรธานีลูกแก้วฟ้าหมายเลขสิบ
อันน้องซื้อหยังค่ะ
ชื่อสูงศักดิ์ครับ
สี่
หมายเลขสิบสี่
ชื่ออะไรนะ
สูงศักดิ์ครับ
พลอยชมพูค่ะเป็นลูก
ศูนย์ศักดิ์
ครับ
เพชรขาวจากอุดรธานี
เป็นลูกของตัวใดคะ
เป็นลูกควายใหญ่เลยครับ
ค่ะ
ลูกเพชรอนันต์ครับ
อ๋อจ้ะ อันนี้มาจากไหนคะ
สิบสองฮะสิบสองครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดจ้ะ
ช้างแม่นีค่ะเป็นลูกของช้าง
น้องน้องสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าสิบห้าเซนครับ
อุดรค่ะจากจังหวัด
อะไรนะ เท่าไหร่นะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
เก้าสิบห้าเซนครับ
เก้าสิบห้าเซนอ๋อ
ร้อยเอ็ด
ตอนนี้อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
สรุปแล้ว จากอุดร
อันนี้เอาเข้าประกวดไหมคะ
จากร้อยเอ็ด
ครับ
จากกาฬสินธุ์
โอ้ย สวยมากเลยจ้ะพี่น้อง
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ชัยภูมิขอนแก่น
ชัยภูมิขอนแก่น
ค่ะอ่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
มาครบเลยนะคะ
เอ๊ะไม่มีภาคอื่นเลยเหรอในรุ่นนี้
พี่น้องจ๋าควายแคะตาฮักตาฮัก
ในรุ่นนี้ยังค่ะ
ยังนะมีเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นที่
นี่
น่าจะเป็นรุ่นต่อไปค่ะ
ตามไปกัน
ภาคเหนือก็มาค่ะ
ในระหว่างที่ก่อนจะไปประกวดเพิ่นกับจะจูงควายไปอาบน้ำ
เพชรบูรณ์นี้ถือว่าเป็นเหนือ ตอนใต้
เหนือตอนใต้
อยู่จ้ะ
ตอนล่าง
แล้วก็จะมีน้องๆจ้ะที่เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นก็จะจูงควายไปนำจ้ะพี่น้อง
มาจากภาคเหนือนะเสียน็อตนะอ่าหนึ่งเดียวมาจากภาคเหนือ เราจากเพชรบูรณ์ขออนุญาต